นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวน้ำหมวยจะกินชิ้นนี้ แล้วข้าวหอมกินชิ้นนี้ เรามาแข่งกัน ไม่เดี๋ยวอ้วก เรามาแข่งกันว่าใครจะกินหมดชน มา เอาคำเสื้อเลยดีคำเสื้อเลยดี โบ๊ะ พี่รักต้องแข่งนะของพี่รักชิ้นนี้
ห้ามกินข้างคำห้ามกินข้างคำนะ
โอ
ห้ามกินนะ
้ มีควันออกด้วยเดี๋ยว ชนชน
ร้านหมดแล้วนะ
พี่รักหมดแล้วเหรอ
อีกชิ้นหนึ่ง
ของพี่รักเหลือทั้งหลายชิ้นเนาะของเราใกล้จะหมดแล้วเนาะ
อีกชิ้นหนึ่ง
เขาจะเป็นผู้ชนะเพื่อนๆของน้ำหมดเหลือเท่านี้แล้วนะ
วนถึงแค่นี้
ของพี่รักเหลือตั้งเยอะ
เอากัน เหลืออีกสองอันใช่ไหม
ของเราใกล้จะหมดแล้วหอม ร้อนร้อน ชนชน
หนึ่ง อันนี้ด้วย
เออ แล้วหมดแล้วเนาะ ของเราจะหมดแล้วเนาะ
และอีกชิ้นหนึ่ง เหลืออีกหน่อย มะนาวใครจะกินมะนาวอ่ะ
ฮะ จะหมดแล้วเพื่อนๆชน เฮ้ยเหลือเท่ากันเลย
เนี่ยเป็นไฟชนะ มา
เขาเสมอกัน
น่ารักแพ้
แพ้ เด้อ